ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ หงส์ถูกเมิน วิเคราะห์ 11 ตัวจริงเกมแรกอัปเดตอาการโจนส์ พรีเมียร์ลีกจะเปิดทำการแข่งขันอย่างเป็นทางการวันนี้แล้ว โดยคู่ระหว่างอาร์เซนอลกับน้องใหม่เบรนท์ฟอร์ดจะประเดิมสนามกันคืนนี้ เวลาตี 2ตามเวลาประเทศไทย ส่วนหงส์แดงลิเวอร์พูลมีคิวพบกับน้องใหม่หน้าเดิมอย่างนอริชซิตี้ในคืนวันพรุ่งนี้เวลา 23:30 น.ตามเวลาประเทศไทย วันนี้เราเลยทำบทวิเคราะห์ถึง 11 ผู้เล่นตัวจริงสำหรับเกมนี้กันว่าใครกันบ้างควรจะได้ลงตัวจริง จะตรงกับที่คล็อปจัดสักกี่คน นอกจากนั้นเรายังมีประเด็นต่างๆมาอัปเดตให้อีกหลายประเด็น หงส์ถูกเมิน มากันที่ข่าวแรกกันก่อนเป็นข่าวที่มองได้2แบบก็คือ มีทั้งด้านที่ดีและไม่ดี กรณีที่ BBC สื่อดังของเกาะอังกฤษจัดรายการพิเศษเชิญกูรูลูกหนังมากว่า 20 คน พูดคุยกันถึงพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่กำลังจะมาถึง โดยไฮไลท์ของรายการก็คือการให้กูรูทั้ง 20 คนฟันธงว่าทีมไหนจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ โดยผลวิเคราะห์ของกูรูทั้ง 20 คนเทใจไปให้กับแมนซิตี้ป้องกันแชมป์ได้ถึง 14 คน ส่วนอีก 6 คนที่เหลือมองว่าเชลซีของโทมัสทูเคิลมีดีพอที่จะแย่งบัลลังก์ของแมนซิตี้ได้ ไม่มีกูรูคนใดเลือกทีมอย่างลิเวอร์พูลแมนยูเลยสักคน สำหรับลิเวอร์พูลนั้นจากการวิเคราะห์ของกูรูอันดับที่ดีที่สุดก็คืออันดับ 2 และมีเพียง 3 คนเท่านั้นที่มองว่าหงส์แดงจะเป็นรองแชมป์ ส่วนใหญ่มองว่าหงส์แดงจะจบแค่อันดับ 4 เท่านั้น แน่นอนว่าการวิเคราะห์ของกูรูทั้ง 20 คนนั้นมาจากการเสริมทัพและขุมกำลังของทีมใหญ่เป็นสำคัญ ก็ไม่แปลกที่หงส์แดงจะถูกเมินเพราะตลาดนี้หงส์แดงขยับไปเพียง1ตำแหน่ง คือกองหลังเท่านั้น แถมยังเป็นแค่การเสริมทีมเพื่อแก้ไขปัญหาเก่าเมื่อปีที่แล้ว ไม่ได้มีการเสริมทีมเพื่อความแข็งแกร่งขึ้นแต่อย่างใด โดยเฉพาะแนวรุกที่หลายฝ่ายมองว่าเป็นจุดที่หงส์แดงยังต้องมีการเสริมทัพ เรื่องนี้มันก็มองได้2แบบ แบบแรกมันก็สะท้อนให้เห็นความพร้อมของทีมในเบื้องต้น ซึ่งต้องยอมรับว่าหงส์แดงของเราอาจมีขุมกำลังที่เทียบกันปอนต่อปอนกับทีมใหญ่อย่างแมนซิตี้หรือเชลซีไม่ได้ แต่หากมองในแง่บวก นี่จะเป็นแรงฮึดให้นักเตะลิเวอร์พูลและทีมงานใช้เป็นแรงผลักดันในการสร้างผลงาน เพื่อแสดงให้เห็นว่าลิเวอร์พูลมีดีกว่าที่เขามองเห็นด้วยตา อัปเดตอาการบาดเจ็บโจนส์ หลังจากมีการบาดเจ็บจนต้องถูกเปลี่ยนตัวออกระหว่างพักครึ่ง ในเกมอุ่นเครื่องนัดสุดท้ายกับโอซาซูน่าจากที่ศีรษะได้รับการกระทบกระเทือน ล่าสุดคล็อปได้ออกมาอัปเดตอาการของเจ้าหนูคนนี้แล้วว่า เขาได้รับการกระทบกระเทือนที่ศีรษะเล็กน้อย เราแค่ต้องรอดูอาการตามขั้นตอนต่อไป เขาสบายดี เขารู้สึกดีอีกครั้งแล้ว แต่มันเป็นไปตามขั้นตอน เขาจะพร้อมกลับมาซ้อมในวันอาทิตย์ตามความคิดของผม ฟานไดกับโกเมสมีโอกาสลงตัวจริงนัดแรก มีนักข่าวถามคล็อปถึงความเป็นไปได้ที่ฟานไดกับโกเมส2นักเตะตัวหลักในแดนหลังจะได้ลงเล่นร่วมกันตั้งแต่เกมแรกกับนอริชเลยหรือไม่ โดยคล็อปมองว่าทั้งสองคนฟิตและมีโอกาสที่จะได้ลงคู่กัน แต่ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการซ้อมและการประเมินของทีมงาน และนี่คือส่วนหนึ่งของคำตอบของคล็อป ดูเหมือนพวกเขาสามารถลงเล่นตัวจริงได้ แต่เรื่องนี้พวกเราจะรีบร้อนไม่ได้เด็ดขาด เราจะต้องตัดสินใจอีกทีว่าใครจะได้ลงเล่นตัวจริง ใครที่พร้อม ถ้าผมคิดว่าพวกเขาพร้อมลงเล่นครบ 90 นาที พวกเขาก็พร้อมที่จะได้ลงเล่นตัวจริง แต่ถ้าผมคิดว่าสุดท้ายแล้ว เราต้องมาเปลี่ยนพวกเขาออกระหว่างเกม มันก็ไม่สมเหตุสมผล เพราะตำแหน่งคู่เซนเตอร์ไม่ใช่ตำแหน่งที่คุณจะเปลี่ยนออกระหว่างเกม ฉะนั้นเราจะคอยดูกันต่อไป อย่างไรก็ตามทั้งสองคนมีสภาพร่างกายที่ดีมากๆ ฤดูกาลที่สุดแสนเข้มข้นกำลังจะกลับมาอีกครั้ง เราจะรอดูว่าเราจะตัดสินใจเรื่องนี้ยังไง นายใหญ่แห่งแอนฟิลด์กล่าว วิเคราะห์ 11 ตัวจริงเกมแรก เกมแรกของซีซั่นนี้หงแดงจะบุกไปเยือนรังของนอริชซิตี้ทีมน้องใหม่น่าคุ้น โดยนี่เป็นการเจอกันเกมแรกของฤดูกาลเป็นครั้งที่ 2 ติดต่อกันของทั้งสองทีมครั้งแรกก็คือฤดูกาล 2019 ถึง 2020 ที่นอริชเพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาเหมือนกัน โดยเกมนั้นลิเวอร์พูลออกนำไปก่อน 3-0 ก่อนที่จะโดนทีเด็ดของติโมปุกกี้กองหน้าวัยเก่าของนอริชยิงตีไข่แตก สภาพทีมของลิเวอร์พูลตอนนี้มีเพียงโรเบร์ตสันและโจนส์เท่านั้นที่มีการบาดเจ็บและน่าจะพลาดสำหรับเกมแรก ที่เหลือนั้นต้องประเมินจากสภาพความฟิตและการลงเล่นในช่วงปรีซีซั่นที่ผ่านมา ผู้รักษาประตูแน่นอนว่าต้องเป็นอลิสันเบเกอร์ที่ปีนี้จะกลับมาทวงถุงมือทองคำอีกปี หลังจากปีที่แล้วมีช่วงที่ต้องพักไปหลายเกมเหมือนกัน แบ็คขวาเป็นเทนอเล็กซานเดอร์โนที่กลับมาฟิตสมบูรณ์แล้ว ขณะที่แบ็คซ้ายดูเหมือนซิมิคาสจะได้รับโอกาสให้ลงเล่นแทนโรเบร์ตสัน เพราะมีผลงานการเล่นปรีซีซั่นที่ดี สำหรับคู่เซนเตอร์นั้นยังเป็นโจทย์ที่มองไม่ออกว่าใครจะได้ลงเล่นกันแน่ แม้ว่าคล็อปจะบอกว่าฟานไดกับโกเมสฟิตพร้อมลงตัวจริงก็ตาม แต่หากมีการประเมินแล้วว่าไม่คุ้มที่จะเร่งส่งทั้งสองลง เชื่อว่าเกมแรกคู่เซนเตอร์อาจจะเป็นเจอมาติปจอมเก่าของทีม ร่วมประกบคู่กับอีบูโกนาเต้กองหลังคนใหม่ของทีมไปก่อน ในส่วนของแดนกลางเฮนเดอร์สันที่เพิ่งกลับมาลงสนามได้ในเกมอุ่นเครื่องเกมสุดท้าย อาจจะยังไม่รีบร้อนส่งลงสนาม โดยฟาบินโญที่ฟิตสมบูรณ์และเกต้าที่สภาพความพร้อมของร่างกาย และผลงานช่วงปรีซีซั่นน่าจะตอบโจทย์คล็อปในการจัดตัวลงมากกว่า อีกหนึ่งตำแหน่งต้องมาลุ้นกันว่าคล็อปจะเลือกเตียโก้หรือมินเนอร์ลงก่อนกัน และหากเอาความฟิตเป็นเกณฑ์มินเนอร์อาจจะได้ลงก่อนก็เป็นได้ ในส่วนของ3ประสานนั้นทุกคนถือว่าฟิตสมบูรณ์ดี คล็อปอาจจะจัด3ประสานตัวจริงอย่างมาเน่ ซาร่า ฟีมิโนลงเล่นพร้อมกันไปเลยก็ได้ แต่โดยส่วนตัวแล้วผมเชื่อว่าโชต้าจะถูกส่งลงเล่นเป็นตัวจริงก่อนฟีมิโนในเกมแรก เทรเวอร์ซินแคลร์อดีตแข้งดังทีมเรือใบสีฟ้าออกโรงวิเคราะห์แบบละเอียดยิบว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้ลิเวอร์พูลไม่สามารถลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ในฤดูกาล 2021-2022 ถึงแม้ลิเวอร์พูลจะได้ตัวเฟอร์กิลฟันไดกลับมาจากการบาดเจ็บยาวแล้ว แต่ผมก็ยังรู้สึกว่าพวกเขายังไม่ดีพอที่จะประสบความสำเร็จจริงจังในฤดูกาลใหม่นี้ ซินแคลร์กล่าวกับ Talksport ไม่ใช่แค่เรื่องการซื้อมิดฟิลด์ระดับท็อปเข้ามาทดแทนไวนาดุมที่ทำได้ล่าช้าเพราะไม่กล้าลงทุนเท่านั้น แต่ยังมีรายละเอียดอื่นๆอีกที่จัดการไม่ดีพอ และมันจะเกิดผลเสียต่อเนื่องไปจนทำให้พวกเขาหลุดจากวงโคจรลุ้นแชมป์ก่อนเวลาควร ต่อให้พวกเขาบอกว่าพอใจในนักเตะที่มีอยู่มากแค่ไหน แต่แค่มองจากภายนอกเข้าไปก็รู้แล้วว่า ลิเวอร์พูลชุดนี้ขุมกำลังยังไม่ใหญ่ยังไม่แกร่งมากพอ โอเค ฟานไดอาจจะเป็นกองหลังระดับท็อป แต่เขาเพิ่งกลับมาจากการเจ็บเข่าร้ายแรงที่ต้องพักนานถึง 10 เดือน ฉะนั้นอย่าหวังว่าจะได้ลงเล่นทุกนัด เผลอๆจะเล่นให้ดีเหมือนเดิมยังยากเลยซ้ำ เพราะต้องระวังเป็นพิเศษ ขณะที่แผงมิดฟิลด์ก็ดูอ่อนยวบลงชัดเจนเพราะขาดเวนดุม แถมยังมีปัญหาเรื่องสัญญากับเฮนเดอร์สันคอยกวนใจอีกต่างหาก ตำแหน่งสำคัญอย่างแบ็กซ้ายก็เริ่มต้นด้วยอาการบาดเจ็บของแอนดรูโรเบร์ตสันแล้ว ฉะนั้นที่พอจะฝากฝังได้ก็มีแต่แนวรุกเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ซึ่งต้องหวังให้ทุกคนท็อปฟอร์มกันทั้งหมด โดยเฉพาะเดียโก้โชตาที่เป็นตัวทีเด็ดไว้ตัดสินเกม ไม่งั้นก็เลิกหวังเรื่องคว้าแชมป์ได้เลย จิมมี่คาร์เกอร์ตำนานกองหลังของหงส์แดงยืนยันว่าราฟาเอลเบนิเตสจะยังไม่รับความรักจากแฟนบอลเอเวอร์ตันในฐานะกุนซือใหม่ จนกว่าจะเอาชนะคู่อริร่วมเมืองอย่างลิเวอร์พูลได้ในศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ ป๋าราฟาเคยเป็นหนึ่งในยอดกุนซือที่แฟนบอลลิเวอร์พูลรักมากที่สุดในช่วงยุค 2000 เพราะเขาพาทีมเขย่าบัลลังก์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล 2004 ถึง 2005 ได้อย่างมหัศจรรย์ก่อนจะย้ายออกไปในปี 2010 ล่าสุดเบนิเตสเซ็นสัญญาเข้ามารับงานผู้จัดการทีมเอเวอร์ตันแบบเซอร์ไพรส์เพราะนี่คือทีมคู่รักคู่แค้นร่วมเมืองของลิเวอร์พูลทำให้สาวกทอฟฟี่สีน้ำเงินส่วนใหญ่ไม่ค่อยแฮปปี้มากเท่าไหร่นัก ผมไม่ได้อยากกวนประสาทแฟนบอลเอเวอร์ตันอะไรเลยนะ แต่ราฟาเบนิเตสคือตำนานของลิเวอร์พูลอย่างแท้จริง และนั่นคือเหตุผลที่ทำให้พวกเขาไม่ค่อยเห็นด้วยกับกุนซือคนใหม่คนนี้ คาร่ากล่าวกับ UMM แน่นอนว่าราฟาจะต้องทำงานภายใต้แรงกดดันที่ว่าแฟนบอลทีมตัวเองไม่รัก ไม่สนับสนุน ไม่เห็นอกเห็นใจ แต่อาจจะแค่ได้รับความเคารพในฐานะเฮดโค้ชคนปัจจุบันเท่านั้น อย่างไรก็ตามเกมใหญ่ประจำเมืองอย่างเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้นี่แหละ จะเป็นกุญแจสำคัญสำหรับลาฟาในฐานะกุนซือเอเวอร์ตัน เพราะหากเขานำทีมคว้าชัยชนะแล้วก็ แฟนๆอาจจะเริ่มยอมรับในตัวตนขึ้นมาบ้าง และสมมุติว่าเอเวอร์ตันชนะเกมดาร์บี้แมตช์ได้แบบไปและกลับ ไม่ต้องสืบเลยว่าแฟนๆฝ่ายโน้นจะคลั่งในตัวราฟามากขนาดไหน แต่ผมขอยืนยันว่าทางลิเวอร์พูลก็จะไม่ปล่อยให้มันเกิดขึ้นง่ายๆอย่างแน่นอน ฉะนั้นเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ประจำฤดูกาล 2021-2022 จึงเป็นอะไรที่น่าสนใจมากที่สุดเลยล่ะ นักเตะค่าตัวแพงที่สุดของทั้ง 5 ลีกชั้นนำในยุโรป ซัมเมอร์นี้เราได้เห็นสถิติค่าตัวของผู้เล่นในพรีเมียร์ลีกถูกทำลายลง หลังจากที่แจ็คกรีลิชตัดสินใจย้ายจากแอสตันวิลล่าไปยังแมนซิตี้ด้วยค่าตัว 100 ล้านปอนด์เป็นคนแรกของฟุตบอลอังกฤษ เรามาย้อนดูกันสักหน่อยว่าอีก 4 ลีกใหญ่ของยุโรปที่เหลืออย่างบุนเดสลีกา ลีกเอิง เซเรียอา และลาลิกานั้น ใครเป็นผู้ถือครองสถิติดังกล่าว และผลงานของพวกเขานั้นคุ้มค่ากับค่าตัวที่จ่ายไปหรือไม่ 1. บุนเดสลีกา ลูคัส เอนันเดส ทีมในบุนเดสลีกามักใช้จ่ายกันอย่างสมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับลีกอื่นในทวีปเดียวกัน โดยมีเพียง 4 ทีมเท่านั้นที่ติดโผเข้ามาใน 30 อันดับแรกของสโมสรในยุโรป ที่มียอดการใช้จ่ายมากที่สุด ประกอบไปด้วยโวล์ฟบวก แฮร์ธ่าเบอร์ลิน บาเยิร์นมิวนิก และอาร์เบไลป์ซิก ส่วนผู้เล่นที่แพงที่สุดที่ย้ายเข้ามาในลีกแห่งนี้ก็คือลูคัส เอนันเดส จากแอตเลติโกมาดริดในปี 2019 กับค่าตัว 68 ล้านปอนด์ และรองลงมาก็ถูกกว่าเอนันเดสไปเกือบครึ่งกับดีลของโกรองแตงโตลิโซ มิดฟิลด์ตัวรับของโอลิมปิกลียงที่ย้ายมายังเมืองหลวงของเยอรมันเพียงปีเดียวก่อนหน้านั้น 2 เซเรียอา คริสเตียโน โรนัลโด ยูเวนตุสยอมทำลายสถิติเพื่อเซ็นสัญญากับคริสเตียโน โรนัลโดซูเปอร์สตาร์จากเรอัลมาดริดโดยทุ่มเงินไปถึง 88 ล้านปอนด์ในปี 2018 ซึ่งหากย้อนกลับไปในช่วงปี 1990 ถึง 2000 สถิติค่าตัวของเกาโชถูกทำลายลงไปถึง 6 ครั้งด้วยกัน แต่หลังจากนั้นมันก็เห็นได้ชัดเลยว่า พวกเขาเริ่มเบามือลงหน่อย และถูกลาลิก้ากับพรีเมียร์ลีกแซงไปในที่สุด การย้ายทีมของโรนัลโดไปยังยูเวนตุสทำลายสถิติก่อนหน้านี้ที่ถูกสร้างเอาไว้โดยกอนซาโล อิกวาอิน เมื่อ 2 ฤดูกาลก่อนหน้านั้น โดยกองหน้าชาวอาร์เจนตินาเซ็นสัญญากับเบียงโคเนรีจากนาโปลีโดยค่าตัว 75.3 ล้านปอนด์ 3. พรีเมียร์ลีก แจ็ค กรีลิช ซัมเมอร์ที่แล้วพรีเมียร์ลีกใช้เงินไปทั้งสิ้นถึง 1.26 พันล้านปอนด์ มากกว่าบุนเดสลีกา ลาลีกา และลีกเอิงรวมกันสิ การย้ายของแจ็ค กรีลิชไปยังแมนซิตี้ทำให้มิดฟิลด์รายนี้กลายเป็นผู้เล่นราคา 100 ล้านปอนด์คนแรกของลีก โดยผู้ที่สร้างสถิติไว้ก่อนหน้าอดีตกัปตันของแอสตันวิลล่าคือ พอล ป็อกบากับค่าตัว 89 ล้านปอนด์จากยูเวนตุสที่เป็นสถิติโลกด้วยณขณะนั้น 4. ลาลิกา ฟิลิเป้ คูตินโย หายนะของบาร์เซโลนาที่นำไปสู่การต้องเสียไอคอนอย่างเลโอเนล เมสซี่มาจากการใช้เงินอย่างบ้าคลั่งในระยะหลัง โดยพวกเขายอมจ่ายเงินถึง 142 ล้านปอนด์เพื่อสู่ขอตัวฟิลิเป้ คูตินโยมาจากลิเวอร์พูล นอกจากนี้เพื่อนร่วมทีมของเขาอย่างอองตวน กริสมันและอุสมาน เดมเบเล่เองก็มีค่าตัวไม่น้อยกว่า 100 ล้านกันทั้งคู่ เช่นเดียวกับเอเดน อาซาของเรอัลมาดริดก็เช่นกัน ลาลิก้าสร้างสถิติใหม่ถึง 6 ครั้งระหว่างปี 2000 ถึง 2016 โดยที่มีคริสเตียโน โรนัลโดและซินเนดีน ซีดานรวมอยู่ในนั้นด้วย 5. ลีกเอิง เนย์มาร์ การย้ายทีมเขย่าโลกของจริง เพราะคงไม่มีใครคิดว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงจะกล้าจ่ายค่าฉีกสัญญามูลค่า 198 ล้านปอนด์ ซึ่งสูงกว่าสถิติเดิมถึง 2 เท่าเพื่อผู้เล่นเพียงคนเดียว ชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ